เจ๊มันเจ๊กันหัว
ป้อมาแต่มาขึ้นเธอกินต้อย
ครับผม นะพาซื้อมาซื้อชานะชายอด
ไปเจ๊กันเลย
สองหมื่น
ชาอ่อน อ่าเป็นของกลุ่มชาวดอยนะผมชนเผ่า
อันนี้คันหนึ่งหาเฮง
อันนั้นคันนึงคือ
สองหมื่น
สองหมื่นโอ้
เป็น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 ยอดชานะจะดู
เอาหือ
เดี๋ยว
บ้านแต่ป้อมใจนี่ เฮ็ดได้
เป็นยอดอ่อนนะ
คัน
ขันก็คือ
ขีดนะสองหมื่นกัน
ลาวันชัยนี่คันหนึ่งสองหมื่นก็เป็นลาที่นี่นี่คันหนึ่งหาเฮง
คิด ขัน
เอาหมื่นห้ากันเลยเอาไปคันหนึ่งเลย
อ๋อ อ่า
เต็มเต็มหัวกันชิมด้วยกันก็นั่นก็เอาเป็นจ้อยมาเลย
นอ จิ้มด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ
มาสูงขึ้น
ครับผมเจ้า
อืม
บนแฮด
ขายเป็นขันนะ
แฮดแฮด
เออขันนึงนี่จะดูจะดูเครื่องชั่งเขาแบบโบราณเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผม อ่าชายอดอ่อนของชนเผ่านะผมที่เขาปลูกบนดอยนะ
หมื่นห้า
ผมจะเอาแบบแพงๆนะขันหนึ่งนี่หมื่น อ่าหมื่นห้านะ อันนี้กากาสุดละปนกัน
อ่ะเจ๊
กาสุดอะ
กากาละปนเนาะอ๋อครับอย่างแพงที่สุดนะผมที่ตรง
หมื่นห้าแค่ จำด้วยคันเกิดแมงไอ้เมาน้ำมัน
ลองดูนะ อ่า
บ้านในบ้านแต่
อืม
อ่า
น้ำมันก็ไหลๆนะ
อ๋อ
อืม
พอดีจะซื้อไปฝากญาติเขานะผมแล้วก็
อันนี้หลอกใจอันนี้หลอก
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยว แบบมันมีของจริงของไม่จริงนะต้องต้องหลายๆอย่างคนดูเขาชั่ง อ๋อเป็นขัน
มิกเนะเนี่ย
เป็นจ้อยเป็นขันนะผมอ่าเขาชั่งแบบโบราณ
ก็บทที่เยอะ
อ่าโบราณแบบทางเชียงตุงนะผม ใบชานี่มันเป็นของชนเผ่าเนี่ยเขาปลูกในดอยนะผมดอยดอยลึกป่าลึก
เฮ้ยเนี่ย เอากับตั้ง
หลายนะแล้วก็ไอ
นี่อันนี้หลอกมัน
เอ่อ อ๋อมีดอกมันนะเอาดอกมันใส่ดอยเนาะ
หลอกมัน
อืม
ใช่น่ะ
อืมใช่น่ะ
เออเอากันอะไรเอา
อันนี้หลอกลาวันใช่เนี่ย
เออเออ
อ๋อดอกมันนะดอกมันใส่ได้เนาะ
หอมหอมนี่มันเนี่ย
เจ๊
อ๋อครับผมดอกดอกมันฮะดอกมันก็ไปเป็นจะไปชงชาได้นะผม
ป้อมเจหลอกลาวันใช่มันแก
ชานะครับผมชาเชียงตุงมาเชียงตุงนี่เวลา
พวกที่เขากินเขา
ซื้อของไปฝากญาติชาเป็นส่วนหนึ่งที่ไปฝากญาติเขานะผม
ก็มาซื้อ มาซื้อกับอืมมากินกับซ้ายพวกนี้
เอาค่ะนี่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาสี่แทงแล้ว
จะดูต่อ
ไล่ปอกไม่เจอเลย
เออจ้อยจ้อย
ช่วยซื้อละซื้อใบชานะผมที่เชียงตุง